ฟังเสียงวอนวอน อ้ายบอลสกลมาแล้ว ขอใจให้แน่เด้อน้องแก้ว ผ่านมาเจอแล้วอย่าฟ้าวจากนี้ แวะเติมแห่งใจฟังรายการอ้ายเว้าจาพาที ไปแบบลูกอีสานวันนี้อย่าเลื่อนจอหนีจากอ้ายก่อนสาว เว้าจัดรายการ ตุ้มโฮมกันมองมวนมองซืน ปลงไว้ก่อนเด้อความขมขื่น เศร้าให้สะอื้นอย่าโศกอย่าเหงา อ้ายบอลสกล คนมักม่วนมาส่วนนี้สาว ม่วนกันเด้อคนบ้านเฮา รายงานแจ้งข่าวเว้าสู่กัน ฟัง ขอให้ปังปัง ดังดังเปียงปังในโลกติ๊กตอก ติดตามกันเกี่ยวแขนตำจอก ตามกราบอยู่ดอกเป็นเพื่อนกันเดินนาง ขอบคุณอีหลีกลุ่มกาแล็กซี่ช่วยดันส่งทาง พี่ลักกี้โรขอบคุณทุกอย่าง อีกผู้นำทาง พี่ดำพี่ชัยยุทธ พี่อารเยีย ช่วยเชียร์ช่วยส่งแรงใจ ท่านที่ผ่านมาผ่านไป ขอบคุณหลายๆขอใจขอจอ ช่วยแชร์ช่วยดันขึ้นฟีดทุกวันเท่านั้นก็พอ บอลสกลคนรูปบ่หล่อยังเฝ้ายังรอแรงใจจากแฟน ขอให้ปังปังดังดังเปียงปังในโลกติ๊กตอกติดตามกันเกี่ยวแขนตำจอตามกลาบอยู่ดอกเป็นเพื่อนกันเนินนาง ขอบคุณนิลีกลุ่มกาแล็กซี่ช่วยดันส่งทางพี่ลักกิโลขอบคุณทุกอย่างอีกผู้นำทางพี่ดำพี่ชัยยุทธ พี่อารเยีย ช่วยเชียร์ช่วยส่งแรงใจ ท่านที่ผ่านมาผ่านไปขอบคุณหลายๆขอใจขอจอ ช่วยแชร์ช่วยดันขึ้นฟีดทุกวันเท่านั้นก็พอ บอลสกลคนรูปบ่หล่อยังเฝ้ายังรอแรงใจจากแฟนบอลสกลคนรูปบ่หล่อยังเฝ้ายังรอ แห่งใจ จาก
สวัสดีต้อนรับพี่การด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่สาวด้วยครับ บ่ได้ไล่โดนครับบ่ได้ไล่โดน กลับคืนมาแล้วครับ <laughs> ขอบพระคุณด้วยครับ ขอบพระคุณหัวใจสีส้มด้วยเด้อส่งหมอบมาแล้ว
มาลือถือ
ขอบพระคุณครับ
เอา
คุณหนึ่งครับ
คือสิบอกข่าวเรื่อง
กินฮอดคือกันครับพี่การ
ของใจ
คุณตุ๋ยสวัสดี
มีหนอเต่าซ่อน
ทักทายไปยังมิตรภาพทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่กันเลยทีเดียวครับ
ไทย หรือว่าแหนงไม่
กระผมบอลสกลนคร
ไป
นางเว้านางคุยกับพี่กับน้องยามมื้อเช้าจังซี่ครับ
หรื
ก่อนที่
อเป็นลาง
เหตุการณ์เหตุงานเนาะ
บอกเหตุ
แวะเวียนทักทาย
ติด
เยี่ยมยามถามข่าว
คนลักยาม
เว้าจาพูดคุย
ทง
ในช่วงเช้าๆครับพี่น้อง
ยามฝ่าห้องปางไอ
มื้อนี้วันพฤหัสครับเช้าวันพฤหัสบดี
จง
วันที่เท่าใดมื้อนี้22บ่เอ่ย
ไอประสงค์บ่เป็นตาลงลอยลอ
บอลสกลนครเจ้าของสมญานามน้ำบ่อาบผ้าบ่ซักหนีบ่ใส่
ง
ถนนเดินได้เป็นบางสาย
ไอ
ลูกสลาหน้าตีนบ้านหลานแม่ตูญาผู้เก่าผู้เดิม
หวานเขา
เสือไล่ๆตัวนี้ผ้าพันคอตัวนี้
ใจอา สง
<laughs>
หักแพง
ฝากความคิดฮอดถึงสาวแนนทางสกลนครนำแหน่เด้อ
กะจัง
โอ้ยผู้ใดมาสั่งคิดฮอดเลาอะเนี่ย
คอยจอ โอซอ
<laughs> ว้ายไปฝากผู้อื่นอย่ามาฝากข้อย
ยิน
<laughs>
เสียงฟ้า
ไปฝากผู้อื่นพุ่น
ป่า
ข้อยบ่รู้จักเลาเดะ
ฟ้าห้องไล่ต่างหรือนางแบ่งใจ
คิดฮอดสาวแนนว่าซั่น
สอ
สวัสดีต้อนรับพี่เรินโฟโต้ด้วยครับ
คอยซอย
สวัสดีครับอ้าย
แองน้อยติดปอง หรือคำที่น้องว่าปอดคือต้องตัดมันบ่แม่น ลาเอ้ยสู้เอ้ยอวนอายนี่ไม้ใจซ้อนบอนคันบุญขาดได้ซ้อนซ้อนนางหักมันแก่น
ขอบพระคุณครับหัวใจสีสมๆเด้อ
อาย นางเป็น
พี่เรินโฟโต้
ไม่แผ่นน้ำเดียว
พี่น้องครับพื้นที่เสรีชนคนมักม่วนต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อ
เป็นเกลีย วใจผูกกัน
อันนี้ล่ะ บอลสกลนคร บางท่านบางคนบอกว่าเพิ่งพบเจอเป็นครั้งแรกเด้อบ่าวบอลเอ้ย
ใส่ใน สู้
ยินดีต้อนรับครับผม
คืออาย
มิตรภาพทำหน้าที่ของเพิ่นไปเรื่อยๆ
พลา
เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ
ใจ
ความม่วนความซื่นที่บอลสกลนคร
อย่าแน่
มอบให้ยามมื้อเช้าจั่งซี้ฝากตอนพี่ตอนน้องเป็นของฝากของขวัญ
เอ้ยคำแพ
รอคือเก่าบ่ได้พ้อดน <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับ
โอ
คุณหญิง
เดโน
ราศีธนู
นางเอ๋
ต้อนรับสู่พื้นที่ของเสรีชน
ย อยากเป็นเค
คนมักม่วน มาหม่องนี้บอกว่ามีแต่ม่วนครับท่านที่มาแล้ว
ย ใจ
ท่านที่สะดวกที่จะคอจอคอใจเรียนเชิญครับ
สวนหมอ
ท่านสะดวกที่คอมเมนต์เว้าจาพูดคุย
อน
แนะนำงานเพลงเรียนเชิญครับ
ยับ
สะดวกที่จะแชร์ออกไปส่งข่าวหาพี่หาน้อง
มาสอ
มาฟังคนอีสานบ้านเฮาเว้าเล่าจ่อยๆ
ลา
<laughs> เรียนเชิญ
ขอผู้
กันบ่สะดวกนั่งอยู่ซื่อๆนั่งหายใจถิ่มวือๆอยู่นั่น
ที่หักมา ให้ใส่
เฮ็ดจมปมอยู่นั่นล่ะ
ใส่
<laughs>
อย่าแนงนา
ขอบคุณทุกท่านที่มา
ขอบุญ
สวัสดีคุณลำดวนครับ
สู้ดึงนา
ไอ้บอลคนหนาฮักสวัสดีเด้อไอ้คุณฝน
ให้น้อง
คนเหงาสวัสดี
ได้ห่วมเฮียงเคียงบ่
ขอบพระคุณสำหรับการแชร์วิดีโอไลฟ์ด้วยครับ
ลาเอ้ยสู้เอ้ย
บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องครับ
หวน
ช่วงนี้
ไอ้นี่มา
มีปัญหาจักหน่อยแล้วฟีดคือสิดับเนาะ
อ่อนบอนคันบุญคา
ฟีดคือสิดับ
ได้สอน
สังเกตเบิ่งจากการที่ลงคลิปลงหยังไปมีดจีรี
แก่น
ว้ายคือมาเฮ็ดข่อยคักแน่แถวว่าซั่น
สิขอ นังเป็น ไม่
ก็แล้วแต่
น้ำเดียว
สวัสดีครับผม
เป็นเกลียว
พี่หนอม
เกี่ยวใจ ผูก
พี่หนอมมาร์กอัพบ่
กันแฟน
2
กันสายแน่
เห็นแต่เลข 2
น น้ำอยู่
โอ้ยมายิ้มหน้าฮักแต่เช้าตายแต่ละหือ
อาย
<laughs>
บุญพลา
ยังว่าเนาะ
ให้
คนอิหยังมายิ้มหน้าฮักแท้
น้องอย่า
แก้มบักใหญ่หนึ่งเฮ็ดเพ้อเบ้อเพ้อเบ้อ
ลาเอ
หน้าแลๆเขียวเหลืองๆนี่แม่นบอลสกลนครครับนั่งเว้านั่งคุยอยู่นี่ พี่น้องครับ พอบอลสกลนครแล้วอย่าลืมเด้อจิ้มโปรไฟล์กดคำว่าติดตามครับ
โอเด พ่อนา
ปล่อยให้มิตรภาพทำหน้าที่ของเพิ่นไป
อายอยากเป็น
สักมื้อหนึ่งครับกระผมเชื่อเหลือเกินว่า
พ่อแม่ใจ
มิตรภาพที่เฮาหล่อหลอม มิตรภาพที่เฮาสร้างสรรค์ขึ้นมานี่
กับส่วน
สักมื้อหนึ่งมันสิมีขาพี่น้องครับ
ซอ
มีขามีคอ
มี ยับ
<laughs> แล้วมันสิย่างไปหม้องหั้นหม้องนี้เผลอๆมันสิขี่รถยนต์บนตัวไป
แอมฟ้า
<laughs> เฮ้ย
ขอผูกใจ หักมัน
กับงานเพลงแรกแห่งหมานพี่น้องครับจากอาจารย์ออดสกลนคร
กะ อย่าแน่
พญาฮักว่าซั่นว่า
ขอบุญ
อยากเอารอยยิ้มอ้ายมาจิ้มป่นเบิ่งเด้
ดึงเอาใส่
ว้าย มันสิเป็นตากินอยู่ติ
น้องกับอาย
เฮ้ย
ห่วมเฮียง
จังแม่นเว้าเป็นตาหน่ายเนาะเอารอยยิ้มมาจิ้มป่นมานะวะ
ขอบุญนำอยู่ สู้ดึง หนาวใส่
สวัสดีต้อนรับคุณแฮร์รี่ด้วยครับสวัสดีครับ
น้องกับอาย
สวัสดีทักทายไปยัง
เฮียง
มิตรภาพทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่เด้อครับผมนี่คือพื้นที่เสรีชนคนมักม่วนมาหม่องนี้บอกได้คำเดียวว่ามีแต่ม่วนกับม่วนไผสะกดคำว่าม่วนบ่ถูก ต้องมาหม่องนี้ครับ <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่นบอกว่าโอ้ยบ่าวบอนเอ้ยคันเจ้าขึ้นไลฟ์ยามใดนี่ ม่วนอีหลีเด้ว่าซั่น ฟังอยู่ไสก็ม่วน แม่นเฮ็ดการเฮ็ดงานฟังไปนำม่วนม่วนเพลินๆว่าซั่นว่า ที่แรกก็เริ่มจากลูกจ้างเฮานี่ล่ะคนใช้แรงงานแล้วฟังว่าซั่น
ลอยแล่น
เปิดไปเปิดมา
ชัน
เริ่มไปหาผู้จัดการหัวหน้าแผนก
มองหน้า
หัวหน้าฝ่าย
คนไกล
มาฟังนำกันแม่สูว่าซั่น
เฮา
คือมาม่วนแท้ว่าซั่น
อ๋อ
เอาไปเอามาเจ้าของโรงงานก็เลยว่า ฮอดยามพักเบรกเปิดบอลสกลนครเด้อว่าซั่นโรงงานเฮา
สาว แล้วเหงาคือทอดแม่พ่อ
<laughs> เพิ่มเพื่อนนะคะ
ใจให้
ก็เลยกลายเป็น
พ่อ
ช่อง YouTube สีแดงๆพี่น้องครับพิมพ์คำว่าบ้านไม้มิวสิกโลดเด้อ
ใจ
ด้านบนพี่น้องครับบอลสกลนครเขียนไว้ให้แล้ว
แต่ความจนพา
เข้าไปมองหันเห็นซ้ำพี่น้องติดตามบอลสกลนครหูจักกัน10 ปี
ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น
สวัสดีค่ะ
เช้าแต่เศร้าหอด
ไอ้ซื้อว่าจังไหนก็ล่ะเดี๋ยวข่อยเบิ่งนะก่อน คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
หลาย
มีคือเก่าหั่นล่ะ
อยู่กทม.บ่ได้ฟังลำ
ความจนบ่ได้ติดตัวเฮามาแต่มื้อเกิดเด้ครับพี่น้อง
ไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วป่า
ความจนบ่แม่นสิ่งที่ติดตัวเฮามาเด้ ความจนเป็นธรรมชาติ
ผู้ใด
ธรรมชาติของโลกใบนี้
เป่าแค้นกระสั
ทุกคนถ้าจะไปมุ่งหวังถึง
นลอย
ความรวย
ฟัง
มันหาหม่องสิ้นสุดบ่เซาดอกหยังวะ
แห่งใจลา
หาหม่องสิ้นสุดบ่เซาดอกความรวยนั่นน่ะ
อยู่แม่นฉันยังเป่าแค่
ผมว่าเฮาเริ่มรวยจากบาทแรกของเงินเป็นหยังล่ะ
ยืนยัน
เริ่มรวยจากบาทแรกของเงิน
ให้
มันจังบ่ทุกข์
น้ำใจ
มันจังบ่ดิ้นรน
ของสี
มีเงินบาทแรกให้เจ้าเอิ้นเจ้าของว่าคนรวยโลด
ลายสุ
<laughs>
เสียงแคนแล่น
แม่นบ่
แม่นฉัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ
เพื่อฝันบนทางยากแสน
แนวใดมันสิม่วนแนวใดมันสิมีความสุขกับชีวิตนี้ เกิดขึ้นมาแล้วเฮาเป็นผู้บันดาล
คือปะ
บ่มีดอกเทพยดา
คน
มาบันดลบันดาลชีวิตเฮา
กัน
ให้สำเร็จลุล่วงบ่มีดอกครับ
เป่าอีก
เฮากราบไหว้ยึดถือสิ่งใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ
ช่วยเป็นตัวแทน
ให้ถือมาเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตก็แล้วกัน
ไกล
อย่าคิดว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิมาช่วยเหลือเฮาได้ กราบไหว้ลงไป คันเหงื่อบ่ออก เหงื่อบ่ย้อย
ลาย
จ้างก็บ่ได้เงินเขา
เสียงแคนแล่นจากแม่นฉัน หล่อ
สิ่งที่จำเป็นสิ่งที่สำคัญครับนั่นก็คือ ความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ
บนทาง
ความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันครับ จรรโลงรักษา
แน่นเหนียวคือป่า
ความดีความงามเจ้าของไว้
คนบ้านเฮาฮัก
เท่านี้เองครับชีวิตนี้ มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จแน่นอนครับบอลสกลนครผู้เว้า
ช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกล
เราเริ่มต้นความรวยที่เงิน1 บาทแรกครับของชีวิต <laughs> ขายปิ้งไก่ตำส้มก่อนเด้อจ้าเอาตำนี่แนวสิได้เงิน แนวสิได้เงินก็คือเฮ็ดจั่งซี้แล้วนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวเนาะ คันหม้องใดเพิ่นจ้างงานเราก็ต้องไปเฮ็ด การค้าการขายคือกันครับต้อง มีความใส่อกใส่ใจเด้ ผู้บริโภค เคยเห็นหลายหม้องหลายบ่อนอยู่เด้ขายปิ้งไก่นั่นน่ะ ว่าแต่ใหม่ๆสดๆปิ้งมื้อนี้ปิ้งมื้อนี้ ปิ้งมื้อนี้ปิ้งมื้อนี้เหลืองอุ้ยหุยอยู่เปิดใส่เสียงไฟเป็นตากินพะโล้บัดซื้อมาแล้ว ฮอดเฮือนฮอดซาน สีกหนังไก่ออกว้าย มันคือยากแท้ มันคือเหนียวแท้ไก่สักยันต์ติ เฮ้ย ว่าแม่นค้างคืนมาแล้ว3คืน เป็นอย่างต่ำ <laughs> เอาเว้าหยอกเว้าแซวกันไปตำบักหุ่งคือกันเด้อ ตำบักหุ่งคือกัน ตำให้มันแซ่บเฮ็ดแนวใดมันสิแซ่บ ผงนัวผงชูรสอย่าไปใส่ให้เพิ่นหลายๆย่านผมเพิ่นร่วงย่านผมเพิ่นหล่น <laughs> ใส่พอดีพองาม แซ่บบ่แซ่บมันอยู่กับปากเฮาพี่ดอก แซ่บบ่แซ่บอยู่นำปาก บางคนกินข้าวบ่แซ่บไปกินอีหยังมันก็บ่แซ่บ คันคนกินข้าวแซ่บข้าวโรยเกลือเพิ่นก็ว่าแซ่บเด้ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ซื่อสัตย์ ต่อผู้บริโภคนำเด้ผู้ค้าผู้ขายก็ได้เนาะ ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องครับนี่คือบอลสกลนครเด้อครับมาพ้อกันแล้วใหม่ๆจังซี่ อย่าลืมครับจิ้มโปรไฟล์เข้าไป กดคำว่าติดตามบอลสกลนครไว้โลดพี่น้องครับบ่เสียดอก บ่เสียดอก บ่เสียรายเดือนบ่เสียรายปีนี่คือบอลสกลนครครับ ผู้แบ่งปันความม่วนความซื่นครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ขันแกไม่ดอกไม้ไม่สาวนักเรียนดอกมอปลายยังหักไผบ่ทันใด ชายเอ้ยน้องยังเรียนและยังน้อยอย่ามาอ่อยให้เพลอใจ ยังขอเงินพ่อแม่ใส่ พ่อแม่ใส่บ่ทันได้ใบรับรอง ใจน้องฝากกุญแจไว้กับพ่อยังติดรอวิชามองคันสิบอกว่าหักน้อง หักน้องไปถามพ่อเบิ่งก่อนเด้อ
ต้องขอบพระคุณด้วยกันแล้วกันครับมิตรภาพที่พี่น้องหยิบยื่นส่งมอบมาให้
มิลีอาย
ขึ้นไล่ยามใดยามใดครับเห็นพี่เห็นน้อง
ถึงให้ไปอายกะเก
ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีต้อนรับมะนาวน้อยด้วยครับดีเจใหญ่
ว่า
ทางอุบลราชธานีพุ้นเด้ดีเจสายจก ดีเจมะนาวน้อย
มีงานมีเงินสา ก่อน
สงสัยฟีดดับมะนาวเอ้ยช่วงนี้
ก่อนได้งาน
ไอ้ก็บ่จักความสิเว้าบ่จักความสิว่าดอกมิดจีรี
ภูมิคุ้มกัน
สร้างหัวมัน
ตั้งใจทันเมื่อมีคนเคาะประต
มันก็สิพอปานนี้บ่ก็ยังว่า
ู
TikTok นี่
อายยังอา
ไปไล่ YouTube ซะบ่
กวิชาอกหัก
หรือสิไปไล่ทาง Facebook พุ่นบ่
ได้ อ่านหนังสือเรียนเพื่อเอ็นเข้ามาลาย
สวัสดีครับดีเจมะนาวน้อย
คือใจ
มะนาวน้อยสายจกตื่นขึ้นมากระจกโลดได้เพิ่นนี่